เราไปราศีต่อไปเลยครับพฤษภครับ
สีพฤษภ ราศีพฤษภราศีสัญลักษณ์วัว
อันนี้ผมเอื้อมไม่ถึงแล้วครับอาจารย์ ช่วยเอื้อมอีกทีว่า อ้าว
แล้วก็ มีพระราหูตัวนี้กุมอยู่
ครับ
แล้วก็ ยังมัวเมายังมีความโลภอยู่ยังลุ่มหลงอยู่
คนไม่ลุ่มหลงก็ไปบวชหมดแล้วนะฮะอาจารย์
ไปต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนมีดาวพระศุกร์เนี่ยเข้าบ้านที่สอง
ครับ
อยากจะร้องรำทำเพลง นะอยากร้องรำทำเพลง
ตั้งแต่วันที่5 6 7เนี่ย5 6 7นี่อยากร้องรำทำเพลงเลย
อยากแต่งตัวสวยๆอยากจะ
ครับ
แวววาวอยากแวววับอะไรทำนองนี้นะ
ครับ
นี่ นะมีศิลปะศิลปินอยู่ในหัวใจนะครับอันนี้
ห้ามทิ้งศิลปินห้ามทิ้งศิลปะนะครับเพราะว่าคนราศีพฤษภเนี่ย
นะ
ทำอะไรให้มีดีไซน์ไว้ครับ
แต่จะมีปัญหาสุขภาพอยู่บ้างนะครับแต่มีปัญหาสุขภาพอยู่บ้าง
คล้ายๆคนราศีเมษนะ
คล้ายๆแต่ไม่เหมือนกัน ไอ้ตรงนี้มันบ้านที่สองของเขา
ครับ
แต่ไอ้ตรงนี้มันบ้านคู่ศัตรูเนี่ยมันอยู่ภพอริ
ฮะ
เหมือนกันแต่ว่านี่เป็นบ้านของเขา
ครับ
อันนี้เป็นศัตรูดาวศัตรู
อ๋อ
นี่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมมันต้องมันลดไอ้นี่มันมีความสุขกว่าเป็นร้องรำทำเพลงได้
ครับ มันยังมีความคือตัวเองไม่ทะเลาะกับตัวเองอ่ะอันนี้เป็นตัวเองไม่ทะเลาะกับตัวเอง
ก็จะมีความมั่นคงอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเหมือนกันอะไรกัน
ครับ
ตัวเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ก็เป็นสภาวะอย่างนี้ไปตลอดเดือน
ครับ
ส่วนดาวการเงินจะมีปากเสียงวิวาทวิวาทตั้งแต่5 กันยายนเป็นต้นไปถึง 22มีปัญหาทางการเงินอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ ไอ้ปัญหาการเงินกับใครการเงินกับคู่ครองกับคนรัก
ครับ
คือไอ้ดาวคู่ดาวคารดาวการเงินกันอยู่ตรงเนี้ยคู่กันอย่างเงี้ย
ครับ
มีปากเสียงกันตลอด
มีปากเสียงกับคู่ครอง ตลอดทั้งเดือน ถึงวันที่ 22 ครับ
ถึงวันที่ 22 นะครับ
ตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่22ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองทะเลาะกับแฟนบ่อยหน่อย
ระบุไปเลย
ทะเลาะแน่ๆทะเลาะกันแน่นอนเรื่องเงินนะครับ
ทะเลาะเรื่องเงินทะเลาะกันแน่นอนเรื่องเงิน หรือทัศนคติ
ครับ
นี่ทัศนคติจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงที่22นะก็แยกกันตรงนี้นะครับ
หมายถึงว่าดาวแยกกันนะคุณไม่ต้องแยกกันนะครับ
ดาวการเงินจะเริ่มดีขึ้นเลยขึ้นนะครับอันนี้
อ๋อนะฮะ
ให้รู้ไว้เลยว่า ไอ้เรื่องคู่เนี่ย
ครับ
ไม่สมควรที่จะไปต่อแยด้วยจะพูดคุยอะไรเรื่อยไป ไม่มีปัญหาด้วย
อาจารย์หลักการครองเรือนเนี่ยนะ ยอมไว้
เหรอ
นะอย่าไปคิดอย่างอื่น
เหรอ
แค่ยอมอย่างเดียวนะทุกอย่างจบ
อืม
เพราะใครทะเลาะกันสองคนขึ้นไปมันถึงจะมีปัญหาถ้าเขาทะเลาะตัวเองปล่อยเขาเหมือนคนราศีเมษแล้วกัน
อ่า
เราอย่าทะเลาะด้วยแค่นั้นก็จบแล้ว
อ่า อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็แล้วเรื่องคู่นี่
ครับ
หลังจากวันที่23ไปแล้วนี่
ครับ
ดาวคู่ดับ
โอ้
มันก็เลยไม่ต้องไปสนไม่อยาก
ไม่ต้องต่อแย
ไปยุ่งด้วยอะไรด้วยนะฮะแต่ดับไป1 เดือนเลยนี่นะฮะเรื่องคู่นะครับ
ดับไปเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับ
ส่วนดาวการงานดี
ครับ
ดาวการงานพระราหูนี่ยกเข้าดีตั้งแต่4 สิงหาแล้ว
นี่
นะครับดีนะครับอยู่กับพระเสาร์ตัวนี้ดีดาวการงานดี
ครับ ครับ
แล้วก็ดาวการงานนี่หลังจากวันที่14แล้วก็ไม่มีใครช่วยนะ
หมดแล้วพูด
นะผู้หลักผู้ใหญ่ในงานไม่มีใครช่วยนะ
ครับ
ต้องทำด้วยตัวเองนะฮะตัวเองนะฮะ
ฮะ
สรุปแล้วเป็นไง
ครับ
ในรอบเดือนนี่กันยายนเนี่ยราศีพฤษภเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นักนะ
ตัวเองมีความสุขแต่อย่างอื่นไม่ค่อยดี
นะฮะ
ตัวเองมีความสุข
มีปัญหามีปากเสียงการเงินคู่
ก ลับกันกับคนราศีเมษนะราศีเมษนี่ตัวเองอย่างเดียวที่ไม่มีความสุขนอกนั้นดีหมด
ดีหมด
ส่วนคนราศีพฤษภตัวเองดีแต่อย่างอื่นไม่ดีเลยนะครับ
ครับอ้าว
โอเค